กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ทำนายฝันกับคุณธูปหอมในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ ฝันเห็นจระเข้ ฝันว่าถูกจระเข้กัด จระเข้เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ มีความอันตราย สามารถกัดเหยื่อแล้วกลืนเข้าไปได้ในการกัดเพียงแค่ครั้งเดียว ถ้าหากว่าในความฝันนั้น คุณได้ฝันเห็นจระเข้หรือฝันว่าได้ถูกจระเข้กัด ฝันว่าได้ถูกจระเข้ทำร้าย คำทำนายฝันได้กล่าวเอาไว้ว่า คุณจะมีเคราะห์ร้ายอันมาจากศัตรูของคุณเอง จะมีคนคิดร้ายคอยจ้องจะทำร้าย หรือจ้องที่จะคอยลักขโมยทรัพย์สินของคุณ การฝันเห็นจระเข้จึงนับว่าเป็นความฝันที่ไม่ดี เลขมงคลสำหรับเสี่ยงโชค ถ้าหากว่าคุณฝันเห็นจระเข้หรือฝันว่าถูกจระเข้กัดได้แก่ หกห้าเจ็ด เจ็ดห้าหก